โลโล อ่าประชาสัมพันธ์นะครับเด้อจากเสียงผู้ใหญ่บ้าน อ่าเนื่องจากว่านะครับตั้งแต่ออกพรรษามานี่เนาะเฮาก็ต่อด้วยบุญกฐินนะบุญกฐินบ้านนั้นบ้านนี้เออแล้วก็มีงานแต่งงานบวชงานแจกข้าว เด้อแล้วก็มีซองมาเฮียนผู้ใหญ่บ้านตอนนี้แปดซองเด้อ พอ หยุดไปก่อนเด้อ เศร้าออกมาซะก่อน เออผู้ใดสิบวชโกนหัวไว้ครับไปเข้านาคซะก่อนอย่าฟ้าบวช ซุ่มแต่งงานก็จะฟ้าวแต่ง เออสุสิเอากันได้ออกพรรษาแล้วนี่ตีเดี๋ยวนี้ห่วย โอ้ยพ่อพ่อพ่อ นี่ละเป็นผู้ใหญ่บ้านมันยากเนี่ยเออบุญกฐินกับซีงานบวชงานสวดงานแต่งอีกซี เงินเดือนมาพ่อสีแดงแล้วสิเนี่ยเออสู้หูจักเป็นผู้ใหญ่บ้านที่เบิดบ้านนี่สิเนี่ย เนาะเฮียนนี่ได้พ่อสองซองมาสิเนี่ยเนี่ยเอาละเนาะพ่อไปก้อนเดือนเนี่ยพ่อศูนย์ โอ้ยหยังกับมีแต่ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเอาสำนีละพี่น้องครับสวัสดี